ความค่ะ ฟิลมาจากฝ่ายข้อมูลนะคะ ก็วันนี้ได้โจทย์จากทางตำไรนะคะ ว่าอยากให้อัปเดตสถานการณ์ ทางการเมืองให้ฟังกันหน่อยค่ะ ก็เลยเตรียมมา โดยภาพรวมและสรุปนะคะ จากที่ศูนย์ทนายความติดตามได้ค่ะ ตั้งแต่ที่ อดีตนายกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ประกาศว่าจะใช้กฎหมายทุกมาตราดำเนินคดีกับประชาชนนะคะ ในปี 63 ในปี 2563 ค่ะ ปีนั้นเองมีการระดมการแจ้งความและก็ดำเนินคดีกับประชาชน ในมาตรา 112 นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีประชาชนที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีนี้นะคะ ไม่น้อยกว่า 277 คน ซึ่งตีเป็น 309 คดีค่ะ ในทุกๆวันของจำนวนคดีทั้งหมดนี้นะคะ จนถึงปีที่แล้วค่ะ ในปี 2567 นะคะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าในทุกๆเดือน มีคดีนะคะ เพิ่มขึ้น ทั้งปีเนี่ยรวมถึง 21 คดี ซึ่งแปลว่าในทุกๆวันนะคะ ในทุกๆเดือนของปีที่ผ่านมา มีคนจำนวนอย่างน้อย 1-2 คน ที่ถูกแจ้งความในคดีนี้นะคะ นั่นแปลว่า แม้เราจะเปลี่ยนผ่านเป็นรัฐบาลพลเรือนแล้ว การดำเนินคดีตามมาตรา 112 ก็ยังคงดำเนินต่อไป แม้ว่าเราจะอยู่ในระบบประชาธิปไตยนะคะ โดยภาพรวมของ คดีทั้งหมดที่ศูนย์ทนายความติดตามได้จนถึงเดือนมกราคมปีนี้นะคะ เรามีผู้ถูกดำเนินคดีการเมืองในทุกข้อหา รวม 1,960 ชีวิตนะคะ ในจำนวนนี้ค่ะ ตีเป็นคดีที่ศูนย์ทนายรับมืออยู่ถึง 1,313 คดีค่ะ ต่อไปได้เลยค่ะ จริงๆ ฟิลสรุปสถานการณ์ที่น่ากังวลใน 1 ปีที่ผ่านมา แล้วก็พบว่ามันมีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องที่มีความน่ากังวล เรื่องแรกเลยค่ะ ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่เครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนกำลังเปิดตัวรณรงค์แคมเปญนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าทุกคนจำได้ มีการดำเนินคดีความกับนักข่าวหรือสื่อมวลชนนะคะ ที่ออกไปทำข่าวในพื้นที่ชุมนุม เป็นครั้งแรกของปีที่แล้ว แล้วก็เรื่องที่2ที่เราคิดว่าเป็นเรื่องน่ากังวลถึงที่สุด คือในเวลาเดียวกันเองอะค่ะ มีการดำเนินคดีทางไกลนะคะในเฉพาะในคดีมาตรา 112 แล้วก็ 116 รวมกันเนี่ย ในที่ภาคใต้อะค่ะ ไม่น้อยกว่า 32 คดี แล้วสถิตินี้มีความน่าสนใจที่ว่า กว่าครึ่งของคดีที่ถูกดำเนินคดีทางไกลอะค่ะ ก็เป็นมาจากการแจ้งความของกลุ่มปกป้องสถาบัน แล้วจำนวนไม่น้อยกว่า จำเลยในคดี32คดีนี้อะค่ะไม่ใช่คนที่อยู่ในพื้นที่ภูมิภาคทางใต้ นั่นแปลว่าการดำเนินคดีทางไกลกำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆในปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ นั่นแล้วแปลว่าจะมีประชาชนอีกจำนวนมากที่จะเพิ่มขึ้นแล้วต้องเดินทางไปที่ภาคใต้เพื่อต่อสู้คดีในพื้นที่ที่ไม่ใช่บ้านหรือเป็นที่อยู่ของตัวเองนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องที่น่ากังวลอย่างถึงที่สุดเราพบว่าในปีที่ผ่านมา แล้วก็ตั้งแต่ที่มีการ ต่อสู้คดีในชั้นศาลซึ่ง ที่ผ่านมาก็คือเป็นปี 2565 เนาะมีการต่อสู้ที่ศาลนะคะเป็นต้นมาเนี่ยคดี 112 ที่ศาลชั้นต้นนะคะมีคำพิพากษาแล้วจะพบว่าในคดีที่ศาลให้เห็นว่ามีความผิดเนี่ย ปรากฏว่าเมื่อพวกเขาอะค่ะยืนยันต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาซึ่งเป็นศาลที่สูงขึ้นไป เราจะพบว่าคดีเหล่านี้อะค่ะมีโอกาสหรือแนวโน้มที่ศาลจะยกฟ้องหรือกลับคำพิพากษาน้อยมากๆพวกเขาจะถูกยืนคำพิพากษาให้ลงโทษมีความผิดในคดีตามมาตรา 112 ต่อไปจนถึงที่สุดยกตัวอย่างเช่นในคดีของคุณธนาพรนะคะที่ ต่อสู้คดีจนถึงชั้นฎีกานะคะแล้วก็ศาลมีคำพิพากษายืนในชั้นฎีกาจนทำให้เธอต้องถูกคุมขังตามมาตรานี้อยู่ 2 ปีที่เรือนจำธนบุรี นอกจากนี้ในคดีที่ศาลชั้นต้นนะคะมีคำพิพากษายกฟ้อง เราพบว่า ศาลสูงก็คือศาลอุทธรณ์หรือฎีกาเนี่ย จะมีการกลับคำพิพากษาให้มีความผิด อันนี้เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากเนื่องจากว่าเมื่อเราพูดถึง การ พิพากษามันตามมาด้วยสิทธิประกันตัวที่ทนายความอะค่ะจะต้องดำเนินการต่อทันทีในวันเดียวกันกับที่จำเลยของเราได้รับคำพิพากษาใช่ไหมคะขอสไลด์ต่อไปค่ะ สิ่งที่ฟิลนำมาแสดงให้ทุกคนเห็นตอนนี้ค่ะเมื่อปีที่แล้วค่ะทีมฝ่ายข้อมูลของเราอะค่ะได้รวบรวมสถิติการยื่นประกันตัวของผู้ต้องขังทางการเมือง จริงๆปีที่แล้วทนายความของเราอะค่ะ ยื่นประกันผู้ต้องขังทั้งหมดอะค่ะในปีที่ผ่านมากว่า183ฉบับนะคะ แต่ที่น่าสนใจคือ เกือบ168ฉบับเนี่ยค่ะศาลมี คำสั่งนะคะให้ยกคำร้องนั่นแปลว่า ในทุกๆครั้งที่เรายื่นประกันตัวลูกความของเราแทบไม่มีใครได้ประกันตัว ถึงแม้ว่าในปีที่ผ่านมาจะมีการยื่นประกันชุดใหญ่เป็นจำนวนมากกว่า4ครั้งรวมถึงในช่วงที่เครือข่ายนิรโทษกรรมเองก็ดำเนินการ รณรงค์แคมเปญนะคะทนายความของเราได้ยื่นประกันตัวในช่วงดังกล่าวเหมือนกันแต่ปรากฏว่าก็ไม่มีใครได้ประกันตัว หรือแม้แต่ในช่วงสถานการณ์ที่คุณบุ้งเนติพรเสียชีวิต เราขอยื่นประกันตัวให้ศาลพิจารณาปล่อยผู้ต้องขังของเราออกมา ก็ไม่มีเหมือนกันแต่ทุกคนเชื่อไหมคะอาจจะยังไม่หมดมันไม่หมดหวังนะคะเพราะว่าในสิ้นปีที่ผ่านมาที่เรายื่นประกันอีกครั้งหนึ่งเราได้เพื่อนของเรากลับมาคนหนึ่งนะคะก็คือคุณจิรวัฒน์ซึ่งเป็นเพียงผู้ต้องขังทางการเมืองแค่คนเดียวนะคะในคดีม.112 ตลอดทั้งปีนั้นที่ได้รับการประกันตัว แล้วเมื่อคำนวณโอกาสเปอร์เซ็นต์ของ ลูกความที่เข้าไปแล้วในเรือนจำอะค่ะโอกาสที่ทุกคนจะได้ประกันตัวตอนนี้นะคะ มีเพียง 8.3% ในขณะที่โอกาสของการไม่ได้รับการประกันตัวหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาเนี่ย มีถึง 91.7% นะคะ จริงๆพอฟิลพูดอย่างนี้ จำเลยในคดี 112 หรือจำเลยในคดีการเมืองหลายคนในที่นี้ที่ยังได้รับการประกันตัวอยู่อาจจะมีความกังวล แต่ไม่เป็นไรนะคะเรายังจะยื่นประกันตัวทุกคนต่อไปนะคะซึ่งปีที่ผ่านมาก็คนที่ยื่นประกันตัวมากที่สุดเนี่ยคือทนายอานนท์นำพานะคะไม่ว่าเราจะยื่นด้วยเหตุผลอะไรมีครั้งหนึ่งนะคะที่ทนายอานนท์นำพาเนี่ยเขียนคำร้องขอประกันตัวในช่วงที่ลูกชายของเขานะคะโดนเตารีดทับมือนะคะขอออกมาดูแลลูกชายก็ไม่ให้เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะด้วยคำร้องอะไรที่เราเขียนไปทนายอานนท์นำพาจะเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ประกันตัวน้อยที่สุดในบรรดาผู้ต้องขัง 44 รายที่มีอยู่ค่ะ ขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะ จริงๆนอกจากผู้ต้องขังแล้วในเดือนมกราคมที่ฟิวอยากโชว์ให้ทุกคนเห็นตรงนี้ค่ะ เป็นข้อน่าจะมีข้อน่าสังเกตที่น่าสนใจอยู่ในกลุ่มของลูกความมาตรา 112 ที่ ฟังคำพิพากษาในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะทุกคนสังเกตไหมคะว่ามันมีคนที่ได้ประกันตัวแล้วมีคนที่ถูกจำคุก แล้วทุกคนสังเกตไหมคะว่ามีคนที่โทษสูงและได้ประกันตัวแต่ในขณะเดียวกันคนที่ได้รับโทษน้อยกว่ากลับไม่ได้ประกันตัว อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะที่เราจะต้องถามกับ กระบวนการยุติธรรมและตุลาการของไทยว่ามาตรฐานของการประกันตัวตรงนี้อยู่ที่ไหน และท่านใช้อะไรพิจารณาคำร้องขอประกัน จำเลยของเรา สิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างที่คุณณชนนท์ได้พูดไปเมื่อสักครู่อะค่ะว่า แม้การดำเนินคดีมันจะน้อยลงแต่ ประชาชนที่ยังมีคดีติดตัวอยู่ อาจมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นผู้ต้องขังคดีการเมืองเพิ่มขึ้นในปีนี้นะคะ ซึ่งเพียงแค่เดือนกุมภาพันธ์นี้เรากำลังรับมืออยู่กับผู้ต้องขังที่มากถึง 44 รายแล้วนะคะ ใน 44 รายนี้ค่ะ เป็นผู้ต้องขังคดี 112 ถึง 29 คน และคดีอื่นๆอีก 15 คนนะคะ ในจำนวนทั้งหมดนี้ยังมีคนที่ยืนยันต่อสู้คดีถึง 27 คนนะคะ ที่เขายังไม่ยุติการต่อสู้คดีของตัวเอง รวมถึงคุณบัตบาสนะคะ ที่ถูกขังอยู่ที่เรือนจำเชียงราย ซึ่งกำลังรับโทษที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ถึง 54 ปี 6 เดือน ก็ยังยืนยันที่จะต่อสู้คดีในคดีมาตรา 112 ถึงที่สุด จริงๆ เราพูดถึงเรื่องนิรโทษกรรม แล้วก็เราพยายามกดดันรัฐในเรื่องนี้อยู่หลายครั้ง แต่ฟิลขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งที่จริงๆ รัฐหรือกระบวนการยุติธรรมรวมถึงผู้พิพากษาสามารถทำได้เลยนะคะ คือการพิจารณาคำสั่งประกันตัว แล้วก็คืนสิทธิประกันตัวให้ผู้ต้องขังของ ศูนย์ทนายนะคะ หรือว่าของพวกเราได้ออกมาสู้คดี ได้ออกมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็ขอให้นำร่างพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมอย่างเร่งด่วนค่ะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับคุณณัฐฐาค่ะ